สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้า กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ มื้อนี้คุณแม่ก็จะพาเพื่อนๆ มาขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่คุณแม่ทำไว้นะคะ เนี่ยค่ะ สีแดงๆ จั่งซี้ อันนี้ก็เฮ็ดหลายเดือนแล้วจ้ะพี่น้อง ขั้นต่ำก็จะประมาณ 2 เดือนได้จ้ะ นี่เนาะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพี่น้อง เฮ็ดไว้หลายเดือนแล้วพี่น้อง เอาไว้ถ้าหดผักค่ะ หดผักหดหญ้าให้ผักเฮางามเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำค่ะ ตักมาจากในคลองเนาะจ้ะ น้ำที่ใช้ก็เป็นน้ำคลองน้ำบ่อเนาะ ถ้าผู้ใดใช้น้ำบาดาลก็ อุ้ย ตาย ถ้าผู้ใดใช้น้ำบาดาลก็แช่ทิ้งไว้เนาะจ้ะ เปิดทิ้งไว้ประมาณ 7 มื้อเนาะ จั่งเอามาใส่ให้ อิหยังล่ะเขาเอิ้น คลอรีนค่ะ ให้คลอรีนระเหยไปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาเฮ็ดจุลินทรีย์ค่ะ การขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะค่ะ เอาไปหดผักเนาะพี่น้อง เอาไปหดผักให้ผักงามค่ะ ใส่น้ำบ่ต้องเต็มเนาะ เพราะว่าเราจะใส่หัวเชื้อ เรามีหัวเชื้อเนาะจ้ะ เราจะใส่หัวเชื้อเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนผสมเนาะก็จะมีเปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่ไก่ จะเอามาตำ หอมแดงค่ะ นี่ใส่สองหัวใหญ่เนาะค่ะ ป้องกันการรากเน่าของผักเนาะค่ะ ใส่ลงไปจ้ะ ก็มีกะปิค่ะ กะปิ 1 ช้อนชาค่ะ กะปิเนาะพี่น้อง ผงชูรสค่ะ ก็สิเฮ็ดให้ผักเฮางามค่ะ ผงชูรสค่ะ ใส่ลงไปค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ บัดทีนี้เราก็จะตำให้ละเอียดเนาะจ้ะ พาพี่น้องมาขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เก็บไว้ถ้าหดผัก หดดอกไม้ หดหญ้าให้งามเนาะจ้ะ ตำให้ละเอียดเลยจ้ะ ตำละเอียดประมาณนี้จ้ะพี่น้อง บัดทีนี้ก็ตอกไข่ใส่จ้ะ ตอกไข่ใส่หนึ่งฟอง บัดทีนี้ก็ตำให้เข้ากันคือเก่าจ้ะพี่น้อง
ตำให้เข้ากันเลยจ้ะ คนให้เข้ากันจ้ะ
อ่ะ เข้ากันดีแล้วจ้ะพี่น้อง ต่อไปเราก็จะมาใส่อาหารจุลินทรีย์ค่ะ นี่เนาะ ขวดน้ำเปล่าจ้ะพี่น้อง ขวดโค้ก ขวดเป๊ปซี่ เอามาใส่เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นขวดที่คุณแม่ใส่ ใส่แล้วคุณแม่ก็จะเหลือไว้นิดนึงเนาะ ไว้ขยายเนาะพี่น้อง นี่ อันนี้เฮ็ดไว้ถ้าใส่ แล้วก็เหลือไว้ เหลือไว้นิดนึง ไว้ขยายต่อจ้ะ นี่ค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่อาหารจุลินทรีย์นะคะ ลงไปในขวดน้ำ ขวดน้ำนี่ก็ประมาณ 600 มิลลิลิตร เราก็ใส่อาหารจุลินทรีย์ค่ะ หนึ่งช้อน ใส่ประมาณนี้ค่ะ อย่าใส่หลายเด้อจ้ะ ถ้าใส่หลายเขาจะบ่แดง ถ้าใส่น้อยเขาก็จะบ่แดงค่ะ ใส่พอประมาณ อย่าใส่หลาย ใส่พอประมาณค่ะ ใส่หลายเขาจะบ่แดง สีจะบ่แดงค่ะ ใส่พอประมาณ อย่าใส่หลาย ขวดอันนี้ก็ใส่คือกันเด้อจ้ะ เราก็จะมาขยาย นี่ค่ะ ใส่อาหารลงไปค่ะ อย่าใส่หลาย นี่ค่ะ ใส่หลายจะบ่ดีค่ะ ก็จะบ่เฮ็ดให้จุลินทรีย์ของเราแดงเนาะจ้ะ นี่แหละค่ะ ประมาณครึ่งช้อน ช้อนชาเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเนาะค่ะ ก็จะใส่ไอ้น้ำจุลินทรีย์ค่ะ เป็นหัวเชื้อเนาะค่ะ ใส่ลงไปเนาะ อันนี้ก็เรียกว่าการขยายจุลินทรีย์นะคะ ใส่ลงไปจ้ะ อันนี้ก็จะใส่น้ำเปล่า อันนี้ก็เป็นการขยายเนาะค่ะ ขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เอาไว้ถ้าใช้ในครัวเรือนของเราค่ะ รดผักค่ะ เฮ็ดให้ผักงาม เนี่ยค่ะ ก็เสร็จแล้ว แล้วตัวนี้คุณแม่ก็จะขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงต่อนะคะ ในการเอาอาหารจุลินทรีย์ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมน้ำเนาะพี่น้อง นี่ก็ใส่อาหารลงไปแล้ว แล้วเราก็จะมาเติมน้ำเปล่าค่ะ นี่ค่ะ ก็จะใส่น้ำลงไปค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝา แล้วก็เขย่าอย่างนี้ นี่ค่ะ ปิดฝาแล้วก็เขย่า ค่ะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดฝาเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นการขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะพี่น้อง เราก็จะเอาไปวางไว้ใต้ต้นไม้พี่น้อง ให้มีแดดส่องรำไรเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาไปวางไว้ใต้ต้นไม้ที่มีแดดส่องรำไร กะทิ้งไว้ประมาณ 7 มื้อค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ 7 มื้อ เขาก็จะเปลี่ยนสีค่ะพี่น้อง เขาก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงๆ จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ มื้อแรกที่เราเฮ็ดก็จะเป็นสีจั่งซี้เนาะ นี่ค่ะ พอทิ้งไว้ประมาณ 7 มื้อ เขาก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงเข้มๆ เนาะ เราก็จะเอาทิ้งไว้จั่งซี้ค่ะ ประมาณ 1 เดือน เราก็สามารถเอามารดต้นไม้ได้ค่ะ รดต้นไม้แล้วก็ผสมน้ำเนาะค่ะ ใส่พอประมาณน่ะ บ่ใส่หลายค่ะ ใส่พอประมาณ ใส่นิดหน่อย แล้วก็ผสมน้ำ ผสมน้ำแล้วก็เอาไปรดน้ำต้นไม้ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็จะพาไปเบิ่งที่คุณแม่ขยายไว้เนาะค่ะ ว่าแดงไปค่ะ เพราะว่าคุณแม่นี่ขยายไว้แล้วค่ะ รอบหนึ่งเนาะ แล้วก็ประมาณ 7 มื้อค่ะ แล้วเขาก็เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีแดง สีแดงสวยเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะจ้ะ ค่ะ ก็จะพามาเบิ่งไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่คุณแม่เฮ็ดไว้เนาะ เอาไว้ในสวนผักค่ะ ไว้ในสวนผัก กางผ้าสแลมไว้ค่ะ ประมาณ 7 มื้อค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสีนี่ค่ะ ออกสีแดงๆ แล้วค่ะ อันนี้เป็นจุลินทรีย์ที่ขยายไว้เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ สีแดงสวยเลยพี่น้อง ที่เฮาขยายไว้ ประมาณ 7 มื้อค่ะ เฮ็ดคือจั่งเฮ็ดหว่างหั้นนะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดคือจั่งหว่างหั้นค่ะ ใส่น้ำเปล่า ใส่น้ำเปล่า แล้วก็ใส่ไอ้หัวอาหารลงไป แล้วก็ใส่น้ำหัวเชื้อเนาะลงไป สีก็สิออกสีแดงๆ เข้มๆ จั่งซี้เลยจ้ะ เอาวางไว้ใต้ต้นไม้ที่มีแดดรำไรจ้ะ บ่ได้ตากแดดไว้เลยเนาะจ้ะ เอาใต้ต้นไม้ที่แดดส่องถึงนิดหน่อยค่ะ สีงามเลยพี่น้อง สีแดงงามเลยจ้ะ เนี่ยค่ะ พี่น้องก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้า เอาไว้ถ้ารดผักค่ะ ปลอดสารค่ะ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เอาไว้ถ้ารดผักให้ผักงามค่ะ รดผักรดหญ้ารดดอกไม้ได้หมดจ้ะพี่น้อง เนาะ พี่น้องก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งค่ะ รับรองสูตรนี้แดงแน่นอนค่ะ สีสวยพร้อม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ